สวัสดีครับท่านผู้บริหารและคณะครูที่เคารพรักทุกท่าน เป็นประจำทุกปีประมาณเดือนสิงหาคม สภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย จะจัดสัมมนาให้กับคณะครูและผู้บริหารในหัวข้อต่างๆที่มีความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนแบบคาทอลิกของเรา ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน สภาการศึกษาจัดสัมมนาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม แต่การจัดสัมมนาในปีนี้ขอเป็นแบบออนไลน์อีกหนึ่งครั้ง และหัวข้อของการสัมมนาในปีนี้ก็คือ การศึกษาคือความหวังของโลก เรามาดูซิว่าการศึกษาจะคือความหวังของโลกได้อย่างไร และจะทำยังไงให้ความหวังของคนทั้งโลกเป็นจริง เรามาฟังตัวอย่างและความคาดหวังของผู้บริหารของเราสองท่าน พูดถึงโรงเรียนของพวกเขาเหล่านั้นหวังอะไรกับการจัดการศึกษาแบบคาทอลิก เชิญรับฟังณบัดนี้ได้เลยครับ
เมื่อพูดถึงเรื่องของความหวัง ถ้าเราถามเด็กๆนักเรียนและเยาวชนว่าเขาหวังอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเขา ก็จะมักจะมีได้ยินคำตอบหลากหลาย อยากเรียนเก่ง อยากเรียนสูงๆ อยากให้พ่อแม่ร่ำรวย อยากมีเงินใช้ เมื่อเรียนจบแล้ว ก็อยากมีงานทำ เมื่อทำงานแล้วก็อยากให้เป็นที่ยอมรับของสังคม นอกจากการที่โรงเรียนคาทอลิกจะวางรากฐานให้เด็กนักเรียนของเราประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว โรงเรียนยังต้องอบรมเขาให้มีความเข้มแข็งในอัตลักษณ์การศึกษาคาทอลิก เน้นคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเขาจะได้เป็นคนดีของสังคม และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความรับผิดชอบต่อสังคม การที่นักเรียนของเราจะรับผิดชอบต่อสังคมได้ เขาต้องเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขา เริ่มจากบุคคลในครอบครัว เพื่อนที่โรงเรียน คิดถึงบุคคลอื่นก่อนตนเอง ในยุคนี้ เด็กอยู่กับโทรศัพท์ อยู่กับตนเอง ใส่ใจความต้องการของผู้อื่นน้อยลง ในปีการศึกษานี้ โรงเรียนต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งด้านการเรียนการสอนและด้านสังคม โรงเรียนคาทอลิกของเราต้องดึงนักเรียนให้ออกจากตนเองให้ได้ ด้วยการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่ไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อให้เขาหันมามองสังคมรอบข้าง และทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมมากขึ้น เขาต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม รู้จักรักษาสิ่งสร้างที่พระเป็นเจ้าทรงสร้าง และมอบให้มนุษย์ใช้และดูแล อย่างตัวอย่างง่ายๆ เช่น ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ คนทั้งโลกสวมใส่หน้ากากอนามัย และทิ้งหลังจากใช้แล้วเป็นล้านๆชิ้นต่อวัน ลูกศิษย์ของเราจะต้องรู้จักการทำลายมันอย่างถูกวิธี มิฉะนั้นแล้วมันจะเป็นขยะที่มีพิษ และมีผลกระทบกลับมาที่คน สัตว์ และธรรมชาติด้วย ดังนั้นโรงเรียนคาทอลิกของเราต้องตระหนักอย่างจริงจังในการช่วยกันอบรมบ่มเพาะให้นักเรียนรู้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการดูแลโลกบ้านของเราให้น่าอยู่และสวยงามส่งต่อให้กับรุ่นหลังต่อไป
ขอเชิญชวนท่านในนามสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย ได้เข้าร่วมงานสัมมนาของสภาการศึกษา เรื่องการศึกษาเป็นความหวังของโลก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์หลักในครั้งนี้ เพื่อกระตุ้นเตือนนักการศึกษาคาทอลิก ในข้อตกลงสากลว่าด้วยการศึกษา Global Compact on Education เพื่อการก้าวเดินไปด้วยกัน Synodality ในความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความมีส่วนร่วมในพันธกิจการศึกษาคาทอลิก และเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสมาชิกสภาการศึกษาคาทอลิก ชื่อหัวข้อสัมมนาได้บ่งบอกชัดเจนว่า การศึกษาเป็นความหวังของโลก ฉะนั้นอยากให้พวกเราทุกคนมาร่วมฟังแนวทางในการใช้การศึกษาเพื่อสร้างความหวังรอบด้านให้กับทุกคน เมื่อซิสเตอร์ได้เห็นกำหนดการและรายชื่อวิทยากรที่จะกล่าวถึงการก้าวเดินไปด้วยกันในพันธกิจการศึกษาคาทอลิก การจัดการศึกษาคาทอลิกอย่างเป็นองค์รวม และประสิทธิภาพ ประสิทธิผลของการจัดการศึกษา ทำให้สนใจอยากจะร่วมรับฟังในรายละเอียด ในความมุ่งมั่นตั้งใจของสภาการศึกษาคาทอลิก ที่พยายามจะให้การศึกษาคาทอลิกได้มีส่วนในการขับเคลื่อนสังคม และประเทศไทยของเราให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ซิสเตอร์เชื่อว่าโดยการนำของพระจิตเจ้า การร่วมสัมมนาในครั้งนี้จะทำให้พวกเราโรงเรียนคาทอลิก มีแรงบันดาลใจ มีแนวทางร่วมกันที่จะก่อให้เกิดความร่วมมือ ในที่สุดเราจะได้ใช้แก่นของการศึกษาคาทอลิก ทำให้มนุษยชาติอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีความรับผิดชอบต่อสังคม แสดงออกซึ่งความรักต่อเพื่อนมนุษย์และธรรมชาติ ที่เป็นสิ่งสร้างของพระเจ้า ทั้งระดับสังคม ประเทศชาติ และระดับโลก และพบกันค่ะ
ครับนั่นคือสองโรงเรียนและสองผู้บริหารของโรงเรียนคาทอลิก พูดถึงความคาดหวังและความหวังของการจัดการศึกษาแบบคาทอลิก อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พวกเรานักการศึกษาคาทอลิก มาประชุมร่วมกัน มาออกความคิดเห็นร่วมกันตามเจตนารมณ์ของซีโนด เราจะก้าวไปด้วยกัน โรงเรียนของพวกเราทุกสังฆมณฑลทุกคณะนักบวชในประเทศไทย จะก้าวไปด้วยกัน เพื่อทำให้การศึกษาเป็นความหวังที่แท้จริงของสังคมโลกและของสังคมไทย อย่าลืมนะครับ ยี่สิบ สิงหาคม และ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ สภาการศึกษาคาทอลิกได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา มาเป็นประธานเปิดการสัมมนาให้กับพวกเรา ยี่สิบ สิงหาคม เจอกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากๆครับ